หน้าฝนปีนี้นะครับเตรียมกันให้พร้อมนะครับสำหรับไฟตัดหมอกนะครับชุดเซ็ตลุยฝนนะครับกับ Bi LED Projector นะครับของแบรนด์ ST Led Headlight นะครับกับรุ่น GT 5800K นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับเตรียมส่งให้ลูกค้าไปติดตั้งเองนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการสั่งไปติดตั้งเองนะครับร้านก็จะทำการใส่ขา bracket นะครับแล้วก็จะทำปลั๊กแบบนี้ให้พร้อมนะครับซึ่งจะเป็นงานตรงรุ่นขึ้นอยู่กับรถลูกค้านะครับว่าจะเป็นรถรุ่นไหนนะครับตัดหมอกก็จะเป็น Bi Beam LED Projector นะครับเป็น clear lens ขนาด 3 นิ้วนะครับนี่สามารถเห็นชิปได้อย่างชัดเจนนะครับ เป็น clear lens ใสๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแสงตัวอย่างกันบ้างดีกว่านะครับว่าแสงหนึ่งข้างนะครับประสิทธิภาพจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับสำหรับแสงตัดหมอกเพียงหนึ่งข้างนะครับสำหรับ Bi Beam LED Projector นะครับในรุ่น GT 5800K นะครับแสงขาวอมเหลืองแบบนี้เลยนะครับเข้มๆลั่นๆแบบนี้นะครับ อันนี้แค่หนึ่งข้างเท่านั้นนะครับผมนี่แสงตัวอย่างหนึ่งข้างนะครับความเข้มความคมความไกลนะครับ ดูอย่างนี้ได้เลยนะครับ blue cut off ตัดคมกริบนะครับ ไม่มีฟุ้งแยงตานั่นเองนะครับ สนใจติดตั้งก็สอบถามได้ที่ร้าน ST Led Headlight นะครับ